อ้วน <laughs> ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไร แอะ ทำอะไรอ่ะ ปะวัน ดูดิ โอ้ยเป๋ ทำไมลูก มาหาอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เข้าไปนะในป่า อ้วน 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 อ้วนทำอะไร อ้วน อ้วน <laughs> ไปแล้ว ปีนต้นไม้ไปเร็ว อ้วน อ้วนนะเนี่ย อ้วน ทำอะไรของมัน ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำอะไร มาแล้ว กินอาหารแล้วไม่สนใจแล้ว อ้วน กินอาหาร บรรยากาศยามเช้าใต้ต้นมะขาม มีคนกับแมว มีเจ้าอ้วนอยู่ อะไรเนี่ยพี่น้อง มันคือแม่งยังนี่ อะไรเนี่ยพี่น้องเอ้ย ดูจองคนละอ่างเลย ดูเนี่ย อันนี้ก็เฝ้ากล้วย นะเฝ้ากล้วยจนหลับ โอ้โห ตายแล้วคอหัก ดู โอ้โห ไข่เบ้อเร่อเลย เนี่ย ไข่เบ้อเร่อเลย ไข่เบ้อเร่อเลยนะ โอ้ ตายแล้วอ้วนเอ้ย ไข่เบ้อเร่อเลย เนี่ยไข่เบ้อเร่อเลย นะ นอนเฝ้ากล้วย อุ้ยเนี่ย นกมากินจนจะหมดอยู่ละ นอนเฝ้ายังไงให้นกกินกล้วยเนี่ย ดูดิเนี่ย โอ้โห หมดเลย นอนเฝ้าแต่ให้นกกินกล้วย นี่ก็อะไรเนี่ย อันนี้ก็หน้าดานใช่ไหม ก๊อบ ก๊อบ อันนี้เป็นสองพี่น้องเนาะนะครับ อยู่คอกเดียวกันนะครับ เนี่ย ใช่ไหมก๊อบ <laughs> นะ ไหนดูเดี๋ยวดิ ดูไข่หน่อย ดูไข่หน่อย โอ้โห แย่เลยนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ ดูไอ้อ้วนมันนอนดิเนี่ย อ้วน อ้วนเอ้ย ทำอะไรเนี่ย ฮะ นอนอะไรเนี่ย นอนอะไรแบบเนี้ย นอนอะไรแบบนี้ ดูดิ ก๊อฟ ดูดิเนี่ย โอ้โห หน้าตาหล่อมาก บอกตรงๆเลยว่าหล่อมากๆนะ โอ้โห โบ๊ะบ๊ะ โบ๊ะบ๊ะกันไปเลยล่ะครับ ทีเนี้ย โอ้โห ดูดิ เนี่ย แบบนี้ไม่ไหวละนะครับ เลี้ยงไม่ไหวแหละ แบบเนี้ยเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะ นะก๊อฟนะ โอ้ย แย่เลยเราเนี่ย ดูดิเนี่ย นอนกันเต็มอ่างเลย อันนี้ก็เต็มอ่างเลย อันนี้ก็โบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะกันไปเลยทีเดียวเนาะ เนี่ย ดู ขี้เกียจมาก ขอบอกเลย ใช่ไหม ทำไมเป็นแมวที่ขี้เกียจอย่างนี้เราเนี่ย กลางค่ำกลางคืนไปทำอะไรมา ไม่หลับไม่นอนเราอะ ฮะ ออกล่าเหรอ ฮะ ออกล่าใช่ไหม ไม่หลับไม่นอนมาหลับนอนกลางวันเนี่ย มานอนกลางวันอย่างเงี้ยมันใช่เหรอเนี่ย ดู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  โอ้โห นะเอาที่สบายใจ นอนแบบที่สบายใจเนาะ ดูพุงมันดิไข่ก็ไข่เบ้อเร่อเลย แค่นี้แหละ ไปละกินข้าวดีกว่า นะก๊อฟ ก๊อฟเอ้ย อันนี้ก็พอกันเลย โอ้ยดูดิ ดูดิเนี่ย รักกันดีมากเลยพี่น้องคู่นี้ นอนกันแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากันไปเลยนะครับ
มันลูกใครจำไม่ได้อะลูกยายแหลมหรือลูกไอ้ขวัญเจ้า
ดู นะ
ลูกยายแหลมนะ
ใช่ โอ้โห
ลูกยายแหลม
หันหน้ามาจุ๊บกันหน่อย หันหน้ามาจุ๊บกันหน่อย มึงมาจุ๊บกันหน่อย หันหน้ามาจุ๊บกันหน่อยจุ๊บ เป็นไงรักกันมากเนาะ นะ นอนกันแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากันไปเลยนะ โอ้โห สบายมาก นายก๊อฟมึงอะ อ้วน หมดเวลาละมึงอะหมดเวลาเลียละ หันหลังให้อีกต่างหาก ดูมันดิ เฮ้ย ว่าจะไม่ถ่ายก็อดถ่ายไม่ได้ มันน่ารักอย่างนี้ไง